แบรนด์ปลาร้าแซ่บไหมด้วย แล้วก็แม่บุญล้ำนะฮะที่จะมาร่วมเสวนาผมอยากจะถามเหลือเกินผมมีคำถามว่าปลาร้าแม่บุญล้ำเนี่ยขายไปแล้วกี่ล้านขวด
เออ
ต้องแก่พอแกงพอดี
ฟักไม่โดนก็แก่
ฟักไม่โดนโอเค
โอเคนะคะอ่ะอันนี้
มองทำอะไรครับคุณแม่เป็นภาชนะ โอเค
ฐานแต่ละทีมนะคะพี่ท็อป
ทีมละกี่คนครับ3 คน
ค่ะอีกสักครู่
สุขาอนามัยที่ดีก็จะใส่
ใช่ค่ะถุงมือ
ถุง มือ มีหมวกต่างๆนะครับ
Ça me fait très plaisir de goûter la nourriture de Kalasin et de pouvoir aider à la promotion.
นาของเฮามีค่ะ อย่างเช่นนะคะบ้านเฮามีบักหอย
นะครับ ฉะนั้นการที่เราจะทำอาหารให้อร่อยที่สุด อย่าไปตื่นเต้น
พริกเครื่องแกงต่างๆนะคะ ซึ่งอีสานบ้านเราเนี่ยนะคะใช้เครื่องแกงหลากหลายอย่างซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรรอบรั้วบ้านนะคะ
ครับ ครับ มีคั้นเองนะคุณแม่ครับเก็บอยู่ใส่ครับเสาหัว เก็บอยู่ข้างรั้วบ้าน
ใช่ค่ะนะคะเราก็จะต้องเอามาล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ต้องเอามือเนี่ยหั่นเอาเนาะแม่เนาะถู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 โซมันสิออก
ใช่ครับ มันจะไม่อร่อยต้องสะอาดนะคุณแม่ครับต้องสะอาดนะ
ค่ะ มันจะแหน่ใช่ไหมแม่
มันจะแหย่เนาะโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้คั่วไก่บ้านใช่ไหมฮะคั่วไก่คั่วไก่คั่วไก่ก่อนอันนี้เป็น
โอ้โหได้กลิ่นหอม
ครับ ต้องคั่วไก่ให้หอมก่อนนะครับ
หอมตะไคร้ ค่ะ
เนี่ยนะฮะเสน่ห์แต่ละ ทีมเนี่ยจะมีครกนะใช้วิธีการตำการโขลกต่างๆนะจะเห็นว่าจริงๆแล้วเมนูของอีสานเนี่ยนะจะมีเมนูที่เยอะแยะมากมายและเสน่ห์ของปลาร้าอร่อยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีปลาร้าขวดเดียวจบนะคะติดบ้านได้ทุกหลังเลย
ใช่ครับ ซึ่งการสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ครับวัตถุดิบที่เราเป็นส่วนผสมและเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำปลาร้าปรุงสุก
ใจต่างๆขออนุญาตนะคะอยู่ด้านนอกนะนะคะให้ความร่วมมือเรานิดนึง
อันนี้อะไรนะคุณแม่ ตำบักจัน
บอกเขียคืนติดแม่
โอ้ยบักเขียคืนตำบักจันก็คือลูกจันนี่แหละฮะ
น้ำลายแตกอู้พี่ด็อกเตอร์นี่หายากด้วยนะ
โอ้ตำบักจัน หากินยากหากินยากแกก็เซ็นมาเป็นแม่เป้ง
ท่านบอก แม่เป็นเป้งนะคะ
เป็นหัวโจกเพื่อน
แม่นแล้วพี่ทอม
เปรียบเทียบเป็นแม่เป้ง
ใช่ค่ะ
กรีนโอ๊กกรีนโอ๊กนะครับ
นี่คุณแม่ถึงขั้นตอนการเทน้ำปลาร้านะคะ
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับในการปรุงนะ
ใช่ค่ะขอบคุณแม่บุญล้ำด้วย
เห็นไหมฮะตำบักจันกับไส้น้ำปลาร้า
แมนอยู่
บักเขือคืนอู้เป็นแต่แซ่บแห้ง
ใช่พี่ท็อปน้ำลายแตก
ครับ เรามีจออยู่นะฮะนี่เลยนะครับ เรามีจออยู่บนเวทีครับทุกคนครับดูไปที่จอได้เลยนะฮะ โอ้สุดยอดมากๆเลย อันนี้เสร็จแล้ว ซุปหน่อไม้
ตำชายชั่ว
ตำชาย
ตำชายชั่วมั่วนางดิน
ตำชายชั่วมั่วเลยนะฮะ มั่วนางดิน
ยากเมนูไหนทำง่ายทำง่ายเพราะว่าคะแนนคงจะไม่แตกต่างกันมากฉะนั้นต้องเชื่อเฉือนว่า ความยากง่ายแต่ละเมนูเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างนะคะ
เชฟเป็นคนทานปลาร้าไหมครับ
ผมเป็นคนมักปลาร้าครับ
เป็นคนมักปลาร้าเลย
ผมไปทานร้านเชฟ ร้านใส่
มีการอันนี้ติ๊กไปนั่งต้นเดียวแล้วก็ดึงออก
สินเนี่ยแค่ชื่อเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยดินดำอุดมสมบูรณ์อุดม
อันนี้เป็นคนใต้ เป็นคนใต้แต่ว่ามา เอาเมียอยู่ขอนแก่นมา <laughs> นี่ครับนี่อันของแท้นี่เนาะ นี่เงื่อนคำหน่อยคำนั่งเฮ็ดให้ปวนปูของเขาเนี่ยสามารถเชิญท่านมานี่หมายความว่าท่านมีเพจของท่านท่านก็จะลงช่วยเราประชาสัมพันธ์
เชิญเลยครับเชฟครับ
ใช้มือได้
ได้เลยครับ
ใช้มือเลย
ใช่ครับ
โอเค
น้ำส้มตำครับ เดี๋ยวให้เชฟเขาชิมดีกว่าแล้วก็ให้เชฟเขาพิจารณา
เมี่ยงส้มตำโล
สนใจ
เมี่ยงส้ม
ทานกับกุ้งแห้งนะครับมีเครื่องเคียงนะครับ
นี่มันจะมีอันนี้นะ
สุดยอดนะฮะ
ห่างงัดเลย
ทานกับน้ำมะพร้าวอ่อนคือรสใช่ไหมฮะ เรามีเวลาจำกัดนะทุกคนครับแต่ผมจะไปไวนิดนึงทุกคนครับนะฮะเพราะเราจะมีกิจกรรมถัดไป
เครื่องเคียงต่างๆนะคะกลุ่ม30 วินาทีเนาะนะคะ30 วินาทีบวกลบ15 วิแล้วกันนะคะกระชับเวลากันนิดนึงขอบคุณนะคะ
ถัดมาครับกลุ่มที่3ครับ
แซ่บกำมลาใสนะคะคุณแม่30 วิโซโล
สมน้ำปลาร้าสูตรฝาแดงของคุณแม่บุญล้ำนะคะจะได้รสชาติออกมาแซ่บนัวมากๆค่ะ
ค่ะ
หน่อไม้ก็โตขึ้นไปมีอะไรเป็น
ครับ
เป็นแบบนั้นนะครับในส่วนผสมนะครับวัตถุดิบก็จะมี งานะครับซึ่งเป็นสมุนไพรที่ได้
มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา
แม่พระมักปลาร้าก็กินนะครับก็มักตาม ความเข้าใจ
ก็คือ
ใส่
รสชาติมือแม่
วันนี้ เปิดเข้าเปิดออกบ่อยเนาะเวลาเสร็จใส่แกงใส่ปนโจ๊กออกมา บางทีแมงวันมันเข้าไปขี่
ท่านอุทัยครับปลาร้าที่ถูกใจท่านอุทัยเป็นแบบไหนครับท่านอุทัยครับ
เป็นสีชมพู
เนื้อต้องชมพูเท่านั้น
มาที่นี่ ยับเข้าไปในปากนี่เนาะ ยำคำแรกนี่มันจะต้องมั่นมาก่อนเลย
นี่คือมุมมองนักวิชาการเขาต้องสะอาดมาก่อน
ก็จะมองถึงมาตรฐานก่อนเนาะสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะแต่ที่ตามมาก็
ครับ
จะรสชาติดั้งเดิม แบบหอมพอดีพอดีค่ะ แต่ฝาสีแดงค่ะ จะสูตรปรุงสำเร็จรูป ผู้ใดตำบักหุ่งบ่เป็นก็เป็นนะคะ เพราะว่าแม่บุญล้ำเฮ็ดให้หมดเลย
รู้สึกผมนะครับก็คืออาหารอีสานตอนนี้มันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆของประเทศไทย แล้วก็เป็นการเปิดให้ เชฟอีสานที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยตื่นตัว แล้วก็พร้อมที่จะรังสรรค์เมนูต่างๆ โดยเฉพาะวัตถุดิบที่ได้มาจากโคกหนองนาเนี่ยก็ถือว่าเรากำลังตามรอย พระราชดำรินะครับ แล้วทำให้ทุกคนเห็นว่าอ๋อสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยตอนนี้ผลผลิตมันออกมาแล้ว พอออกมาแล้วทำยังไงให้เกิดมูลค่า ก็คือมารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ เพื่อที่จะออกสื่อต่างๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ ภาคอีสานเนี่ยพร้อมแล้วโดยเฉพาะที่นี่กาฬสินธุ์ที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเยี่ยมที่นี่ เพราะว่าเราพร้อมเรื่องอาหาร เราพร้อมเรื่องของวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เรื่องราวของภาคอีสานที่รู้ๆ กันอยู่นะฮะว่ามันถ่ายทอดมาเป็นเมนูได้เลย โดยเฉพาะปลาร้านะครับที่หอมและก็ที่ดีที่สุดอย่างงาน วันนี้วัตถุดิบนะครับ ส่วนมากเราเห็นแล้วว่าเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นแท้ๆเลยนะฮะไม่ว่าเป็นผักขยงนะครับ แล้วก็มี ผักเยอะมากเลย หลาย ๆ ตัวผมเพิ่งเคยเห็น แล้วเพิ่งรู้เลยว่าวันนี้ไอ้ตัวลูกจันเขียวๆเนี่ย ปกติเขาเอาไปเชื่อมไปดองนะฮะวันนี้เอามาตำเป็นส้มตำลูกจันได้ ก็เลยตื่นเต้นแล้วก็อยาก เมนูที่ไม่เคยเจอนะครับ ก็คือตัวส้มตำที่เป็นส้มตำลูกจันทร์นะครับ แล้วก็จะมี เป็นพวกแกงนะครับ แกงวันนี้ที่เห็นมานะครับ มันมีแกงที่เป็น หน่อหวาย หน่อไม้ตัวเล็กๆนี่แหละครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ก็วันนี้อยากจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับทุกๆคนนะครับที่ เห็นข่าวนี้นะครับกำลังจะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับอีสานนะครับไม่ธรรมดาแล้วโดยเฉพาะที่กาฬสินธุ์มีของกินเยอะมาก แล้วก็วัตถุดิบ รังสรรค์มานะฮะเป็นวัตถุดิบปลอดภัยทั้งหมดเพราะว่าเป็นของท้องถิ่น แล้วก็พื้นบ้านที่ได้มาจากโคกหนองนาในโครงการของภาครัฐนี่เองครับ